皆さんこんにちは。私はธนพลวัชรงค์と申します。シナカリンวิโรト大学の人文学部の日本語学科のごねん生です。私はいちねんかん日本に留学する予定でしたが、コロナウイルスの影響でにせんにじゅういちねんじゅうがつからにせんにじゅうにねんにがつまでナルト教育大学の先生をオンラインで勉強することになりました。ですが、にせんにじゅうにねんしがつになると日本に入国できました。結局、私は日本で約よんかげつ留学をしました。私が行った大学は四国徳島県にあるナルト教育大学です。今回私は日本に留学した経験を紹介したいと思います。ในช่วงแรกที่ผมได้มาถึงที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ดอกซากุระกำลังบานพอดีเลยครับ โดยรูปเหล่านี้จะเป็นดอกซากุระภายในมหาวิทยาลัยครับผม อากาศช่วงนั้นค่อนข้างเย็นสบายครับ อุณหภูมิประมาณสิบกว่าองศาครับ รูปนี้จะเป็นภาพถ่ายหน้ามหาวิทยาลัยนารูโตะครับ อาคารนี้จะเป็นห้องสมุดครับผม นอกจากนี้ในช่วงเดือนที่สี่นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปดูฮานามิ หรือการชมดอกซากุระร่วมกับอาจารย์ยามาชิตะนะครับ ซึ่งอาจารย์ยามาชิตะก็เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนารูโตะครับ และผมก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปด้วยกันด้วยครับ ในช่วงเดือนห้านะครับ ทางมหาวิทยาลัยก็ได้จัดทัศนศึกษานอกสถานที่สำหรับนักศึกษาชาวต่างชาติครับ โดยไปทัศนศึกษาที่อุทยานนารูโตะกับพิพิธภัณฑ์ศิลปะโอซึกะครับ โดยในช่วงเช้าของการทัศนศึกษา ทางมหาวิทยาลัยได้พาไปที่อุทยานนารูโตะครับ โดยอันนี้เป็นภาพถ่ายในอุทยานนารูโตะครับ ส่วนอันนี้เป็นภาพถ่ายตอนขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อขึ้นไปยังจุดชมวิวครับผม ภาพเหล่านี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายจากจุดชมวิวนะครับ สะพานที่ได้เห็นในรูปมีชื่อว่าโอนารุโตะบาชิครับ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างจังหวัดโทคุชิมะและจังหวัดเฮียวโกะครับ อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวน้ำวนนารุโตะที่โด่งดังอีกด้วยครับ นอกจากนี้ภายในอุทยานก็ยังมีพิพิธภัณฑ์สะพานอยู่ด้วยครับ ในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีบอกประวัติของโอนารุโตะบาชิ และข้อมูลสะพานที่โด่งดังในจังหวัดต่างๆครับ โดยในภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่แสดงชื่อและรูปภาพของสะพานที่โด่งดังทั่วประเทศญี่ปุ่นครับ รูปนี้เป็นแบบจำลองสะพานที่โด่งดังอย่างหนึ่ง ในจังหวัดโทคุชิมะครับ สะพานนี้มีชื่อว่าสะพานอิยาโนะคาสึระครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ได้ถ่ายบนสะพานโอนารุโตะบาชิครับ ในช่วงบ่ายผมได้ไปทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะโอซึกะครับ ในภาพก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์ครับ ภายในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีภาพศิลปะจำนวนมากจัดแสดงอยู่ครับ โดยในการทัศนศึกษาครั้งนี้ก็สนุกมากเลยครับ ได้รู้จักกับเพื่อนๆชาวต่างชาติใหม่ๆหลายคนเลยครับ และในช่วงเดือนเจ็ดนะครับ ในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของประเทศญี่ปุ่นจะเป็นวันทานาบะตะครับ วันทานาบะตะเป็นเทศกาลตามฤดูกาลของญี่ปุ่นครับ โดยผู้คนจะเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่เรียกว่าทันซากุครับ จากนั้นก็นำไปแขวนไว้กับกิ่งไผ่เพื่ออธิษฐานขอพรครับ ในช่วงวันทานาบะตะทางมหาวิทยาลัยนารูโตะก็จะแสดงผลงานด้วยครับ โดยตัวผมเองนั้นได้ลงทะเบียนวิชาอักษรวิจิตรพอดีก็เลยได้มีโอกาสเขียนคำอธิษฐานด้วยครับ โดยคำอธิษฐานที่ผมเขียนก็อยู่ในภาพนี้ด้วยครับ คำอธิษฐานของผมจะเป็นอันนี้ครับ อันที่เป็นสีเขียวเหลืองครับ โดยผมเขียนคำอธิษฐานไปว่าโชไกชิอาวาเซะ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าขอให้มีความสุขตลอดชีวิตครับ นอกจากนี้ผมก็ได้ลอง ไปเข้าชมรมชงชาและจัดดอกไม้ด้วยครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการชงชาและการจัดดอกไม้ของญี่ปุ่นด้วยครับ โดยในภาพเหล่านี้ก็เป็นการจัดดอกไม้ของผมเองครับ ในช่วงวันหยุดผมก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง ในจังหวัดโทคุชิมะครับ เป็นเมืองเก่าชื่อว่าอุดาสึครับ โดยเมืองเก่าอุดาสึนั้นถูกสร้างในช่วงสมัยเอโดะตอนกลางไปจนถึงสมัยโชวะตอนต้นครับ ในปัจจุบันก็ได้มีการอนุรักษ์บ้านจากสมัยก่อนๆทั้งหมด แปดสิบห้า หลังครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายบริเวณทางเข้าเมืองเก่าอุดาสึนะครับ ภาพนี้จะเป็นแผนที่นำทางในเมืองนะครับ ภาพเหล่านี้จะเป็นภาพภายในเมืองเก่าอุดาสึนะครับ ในช่วงวันหยุดผมก็ไปกินข้าวกับเพื่อนๆครับ อันนี้จะเป็นตอนไปกินโอโคโนมิยากิกับเพื่อนๆครับ ส่วนภาพนี้เป็นตอนเล่นฮานาบิกับเพื่อนๆครับ หรือก็คือดอกไม้ไฟนั่นเองครับ ในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นอกจากจะได้ทักษะภาษาญี่ปุ่นแล้ว ยังเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆครั้งหนึ่งเลยครับ ผมขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยและคณะอาจารย์สาขาภาษาญี่ปุ่นมากๆครับ ที่มอบโอกาสให้ผมสามารถได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นครับ คลิปประสบการณ์แลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นของผม ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ